It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นทริปนะคะที่จะพาพนักงานของจกอู้เต๋อไอศครีมนะคะ ไปเที่ยวกันนะคะที่หลีเป๊ะนั่นเองเดี๋ยววันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างบรรยากาศจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ
not allowed. Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สถานที่แรกนะคะ ที่เรามาแวะกันนะคะก็คือเกาะตะลุเตานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเกาะตะลุเตานะคะ อากาศเย็นมากดีมากเลย อ่า
I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติตะลุเตานะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะเราจะไปที่เกาะไข่นะคะ ซึ่งจะมีเป็นอุโมงค์เนาะที่เป็นเกาะที่สำหรับคู่รักที่แบบว่าเออใครผ่านใครคู่รักคู่ไหนนะคะที่ผ่านลอดเอ่อของถ้ำนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่รักนิรันดร์เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสวยงามขนาดไหนค่ะ
ดูแลของอุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตานะครับ จริงๆแล้วนะฮะทั้ง หมดมีที่เกาะด้านหน้าเขาไม่ได้เขียนไว้หมดนะ ทั้งหมดก็คือจะมี ห้าสิบเอ็ด เกาะ ทุกเกาะจะขึ้นอยู่กับอุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตาเพราะว่าเกาะตะรุเตาเนี่ยเป็นหน่วยงานใหญ่นะฮะ แล้วก็เกาะอาดัง อย่างหลีเป๊ะเกาะลงนู้นนะครับหลีเป๊ะนี่คือเป็นเกาะสุดท้ายนะครับโซนด้านใต้ของอันดามันอย่างที่ผมเกริ่นให้ฟังคร่าวๆไปแล้วนะฮะว่าห่างจากนู้นไปห่างจากหลีเป๊ะไปด้านใต้ก็คือไปในทะเลก็จะเป็นด้านน้ำของมาเลเซียนะครับ จุดที่เราอยู่ก็คือจะอยู่ลักษณะเนี้ยและเดี๋ยวเราจะมาเกาะไข่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเกาะตะนะตะนะก็คือภาษามาลายูนะ
Gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know.
คือของนักโทษประวัติศาสตร์ต่างๆ คุณสามารถที่จะอ่านดูข้อมูลคร่าวๆได้นะฮะ อ่านดูข้อมูลคร่าวๆย่าตายายครับผม
มาถึงกันมา
ใช่ครับแต่ อ่า เดี๋ยวผมลองดูก่อนไหมครับเนาะลองดูก่อนไหม ปืนจริงครับ โซนโซนเพิ่มยามครับ โซนของทะเลอันดามันนะฮะนี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ เพราะว่านี่คืออันดามันทิศใต้นะครับ นี่คือโซนทิศใต้พอทางทิศเหนือขึ้นไปก็จะเป็นพวกตรังกระบี่ภูเก็ตฝั่งนู้นนะครับตรังกับเราก็อยู่กันไม่ไกลระนองพม่าอะไรฝั่งนู้นเลยครับ
ระนอง
โอเคเพราะที่อื่นไม่มีโฉนดเลยมีแค่หลีเป๊ะที่มีโฉนดใช่
อ่าโฉนดมีดิเป้มีครับ จะได้สขเป็นเอกสารสิทธิ์นะครับเพราะว่าชาวเลอยู่ก่อน
อืม
ตอนนั้นเขาจะให้อุทยานอาอุทยานจะให้หลีเป๊ะออกออกไม่ได้ครับ
อืม
แรกเริ่มเดิมทีก็คือชาวเลอยู่ก่อนอุทยาน
อืม
อุทยานมาสำรวจในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า
อืมอืมอืม
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด เมษายนประกาศเป็นทางการ และก็เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกทางทะเลของประเทศไทยเราเลยพี่ ก็คืออุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตา
อืม
อุรักละโวยก็คือแรกเริ่มเดิมทีเขาเป็นชาวเลเร่ร่อนนะ เดินทางมาจากอาเจเดินทางมาเรื่อยนะครับ มาพักที่หลีเป๊ะ
อืม
แกก็เดินทางเข้ามาเรื่อยครับ ไปมีเมียที่ลันตาพาเมียมาสร้างรากฐานที่นี่แต่ก่อนเขาไม่มีสัญชาตินะฮะ
อืม
เวลาหน้า high season อย่างนี้ฮะ ชาวเลอุรักละโวยก็เดินทางเข้ามาเลเซีย เพราะว่าลังกาวีอยู่ใกล้ๆเราเลยครับ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างมอเกงก็เดินทางเข้าพม่า หลังจากที่ว่าเขาได้สัญชาติ เขาไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้เพราะเขาคือคนไทยเราแล้ว
อืม มาไทยแล้วอืม
นะฮะแต่ดีนะครับว่ามีชาวเลอุรักละโวยถ้าไม่มีอุรักละโวยเผลอๆหลีเป๊ะอาจจะได้มาเลเซีย
อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่เขาจะใช้มาลายู อืม
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ
ครับผม เพราะว่าถามอยู่แล้วคนไทยเราใจดีนะ
อืม
ใจดีครับผมให้หมด แต่ถ้าถามว่าพบแกเราเกือบเสียประเทศเกือบเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสในสมัยพ่ออยู่หัวรัชกาลที่ห้าเพราะว่าพ่ออยู่หัวรัชกาลที่สามสี่ติดหนี้ของเขาไว้ พ่ออยู่หัวรัชกาลที่สามแกเป็นคนที่ว่า
อืม
ค้าขายเก่ง
อืม
แล้วก็เก็บเงินในคลังไว้ห้าล้านห้าล้านในสมัยนั้นพี่ไม่รู้กี่ร้อยพันล้านในสมัยนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พบรัชกาลที่ห้ามาระดมทุนจากชาวบ้านอะไรนี้เพื่อที่จะไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร
ค่ะอืม
และเงินในกองคลังของวังจะเหลือสามล้านเอาส่วนหนึ่งตรงนั้นแหละครับมาให้กับฝรั่งเศส
อืม
ไทยถึงเป็นเอกราชทุกวันนี้
อื
นะฮะ
ม
เรารักประเทศเราให้มากๆหน่อยนะครับช่วยกันดูแลนะฮะ
ครับ รักตัวเองด้วยนะ
รักตัวเองด้วยนะครับครับผม ครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ท่าเรือที่กำลังจะไปหลีเป๊ะแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลัง รอที่จะขึ้นท่าเรือแต่ระหว่างตอนขึ้นท่าเรือเนี่ยก็มี บริษัทนะคะมาดังทัวร์นะคะ เป็นผู้ดูแลเราในทริปนี้นะคะ ในการ ขึ้นเรือแล้วก็ไปเที่ยวแต่ละที่นะคะ แล้วก็จนถึง ที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ ในวันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นแถว พนักงานของอู้เต๋อที่กำลังรอเข้าแถวนะคะ แล้วก็รอขึ้นเรือค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ท่าเรือแล้วนะคะ แล้วก็พนักงานส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ข้างในเพื่อรอขึ้นเรือนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเราแพนให้ดูกันเนาะ
สุภาพสตรีประกาศจากบริษัทอันดามันสปีดโบ๊ท
ก็จะเป็นด้านในนะคะที่ เรามานั่งรอเย็นมากสบายมาก เดี๋ยวแพนให้ดูทั่วๆกันเลยนะคะว่า
It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.
ผมชื่อบังโดนะฮะ จะเป็นไกด์มัคคุเทศก์นะฮะ ดูแลพวกคุณ แล้วก็จะมีน้องคนนะครับ น้องชื่อน้องเก๋านะฮะ น้องเก๋าครับ แล้วก็จะมีน้องอีกคนนะครับ น้องอาฟิศนะฮะ มีอะไรสามคนนี่คือพี่จีบหัวใช้ได้เลยนะฮะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกท่านอีกรอบนะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ท่าเรือบ้านปากบารานะครับ เดี๋ยวเราจะนำทุกท่านนะครับ เที่ยวโซนของเกาะตะรุเตานะฮะ สตูลนะครับสงบสะอาดนะครับธรรมชาติบริสุทธิ์นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เวลาโดยประมาณไม่เกินยี่สิบห้านาทีนะครับ เราจะนำทุกท่านนะครับจะไปจุดแรกมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตานะครับเกาะตะรุเตาก็เป็นเกาะแห่งประวัติศาสตร์ในสมัยก่อนนะครับในปีพศสองสี่เจ็ดเก้านะครับ เริ่มเอานักโทษทางการเมืองเข้ามาประมาณ สามพัน กว่าคนนะฮะจากนั้นนะครับสองสี่แปดสี่ถึงสองสี่แปดเก้านะครับผู้คุมและนักโทษออกมาปล้นเสบียงอาหารที่เขาบอกว่าโจรสลัดตะรุเตานะฮะ ถ้านับย้อนกลับไปนะฮะในสมัยนะครับพ่ออยู่หัวรัชกาลที่ห้าก็คือลังกาวีนะครับจะอยู่ห่างกับจากเกาะตะรุเตาก็โดยประมาณห้ากิโล ในสมัยพ่ออยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับปีนังลังกาวีคือของเรานะฮะเราเสียดินแดนในส่วนนั้นไปในสมัยพ่ออยู่หัวรัชกาลที่ห้าเพราะว่าแต่ก่อนนี่คืออังกฤษฝรั่งเศสโปรตุเกสพวกนี้เขาล่าอาณานิคมนะครับเราไม่ต้องการเป็นเมืองขึ้นของใครเรามีพ่ออยู่หัวกันนะฮะกษัตริย์เป็นประมุขตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนะครับพ่ออยู่หัวรัชกาลที่สิบ นะครับถ้าว่านับย้อนกลับไปก็เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ตะรุเตาก็จะตรงกับสงครามมหาเอเชียของไทยบุรพาเราพอดีนะทั้งหมดที่อยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตาเกาะอาดังทั้งหมดนะฮะมีห้าสิบเอ็ดเกาะ ทุกเกาะจะขึ้นอยู่กับอุทยานแห่งชาติตะรุเตาเกาะอาดังนะฮะมีหลีเป๊ะเกาะเดียวนะครับสามารถยกเอกสารสิทธิ์ให้กับชาวเลได้เป็นเพราะว่าชาวเลอูรักละโวยนะครับได้เข้ามาอยู่ก่อน ก่อนจะเปิดเป็นอุทยานนะครับอุทยานเริ่มมาสำรวจในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดเมษายนประกาศเป็นทางการหลังจากเลิกเป็นนิคมฝึกอาชีพให้กับนักโทษทางการเมืองแล้วเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกทางทะเลของประเทศไทยนะฮะความใหญ่ของเกาะตะรุเตานะครับตะรุเตาจะใหญ่อันดับห้าของประเทศไทยนะฮะ อันดับหนึ่งทราบไหมครับว่าเกาะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเราคือเกาะอะไร เกาะอะไรครับเกาะอะไรครับใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ ไม่ใช่ครับเกาะอันดับหนึ่งก็คือภูเก็ตนะฮะ สองก็คือเกาะช้างสามคือเกาะสมุย นะครับสี่คือเกาะพะงัน นะฮะส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับที่คนลงกันเยอะๆตรงนี้ก็คนจะไปชมปราสาทหินพันยอด ในโซนของจังหวัดสตูลก็ยกให้เป็น อุทยานธรณีโลกนะฮะเขาเรียกว่าเกาะเขาใหญ่นะฮะ เกาะเขาใหญ่ก็จะอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติเกาะเพตราลูกนู้นนะฮะ อุทยานแห่งชาติเกาะเพตราก็จะมีเขาเรียกว่าสะพานข้ามกาลเวลา ที่เขายกให้จังหวัดสตูลอ่าเป็นอุทยานธรณีโลกเพราะว่าที่นี่จะมีพวกซากฟอสซิลเยอะแยะเลยนะครับ เกาะลูกนี้ที่เขาได้เรียกว่าสะพานข้ามกาลเวลานะฮะก็จะเป็นหินสองยุคนะครับ จะเป็นยุคของแคมเบรียนกับออนโดวิเชียนนะฮะห่างกันประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านปี แล้วหินที่ว่าเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเราเลยนะครับ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตานะฮะ จะเป็นยุคของพาลาโซอิกนะฮะนี่คือเป็นหินที่เก่าแก่ที่สุด ในประเทศไทยเราเลยนะครับเขาถึงได้ยกให้สตูล เป็นอุทยานธรณีโลกนะฮะ ภูมิใจนะครับเราไปเรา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 ได้เกิดเป็นคนไทย ถามว่าทรัพยากรเหล่านี้คือของของของใครครับของเรานะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ปัตตานีนารายาลาสตูลแต่ทรัพยากรเหล่านี้คนไทยทุกคนคือเจ้าของ เราไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็แล้วแต่เนาะ เราต้องช่วยกันร่วมกันดูแลรักษา เรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรเหล่านี้นะฮะเผื่อลูกหลานเราวันข้างหน้านะครับช่วยกันนิดนึงนะครับในการท่องเที่ยวขยะ ทุกชิ้นนะฮะที่เรานำขึ้นไปเราต้องนำกลับลงมานะครับเราจะไม่ทิ้งขยะนะฮะ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to
เย้ ตอนนี้เราก็ถึงเกาะไข่แล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นเกาะไข่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ภูเขาของแบบใครที่แบบว่าอยากประสบความสำเร็จด้านความรักก็มาลอดที่นี่ได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down.
การเดินทางของเราวันนี้ก็มาถึงที่พักนะที่พักบนเกาะลีเปะ ลีเปะว่าลีเปะ แล้วก็เราก็จะพักเพียงเท่านี้สำหรับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็จะต่ออีกวันที่สองคือวันพรุ่งนี้นะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ถนนคนเดินนะคะของเกาะหลีเป๊ะเนาะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะในยามค่ำคืนในวันนี้ค่ะ
Been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I Can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, baby, I just gotta, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down.
ยังยังไม่ได้
Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free.
มาเรียนอะไร
I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know.
สำหรับ อี พี หนึ่งขอจบเพียงเท่านี้ รอติดตาม อี พี สอง บ๊ายบาย
You go. Oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.